พี่พี่จองพี่จองจะจองของพี Gram ่ของหนูเก่งเเอาอกนะป้าแ, totally. แล้วก็มีย่าแล,แล wow. oh. ้วก um ็มีคุณยายด้วยนะจ๊ะดูไม่ได้ยู่บ oh ้างหนูหนูไม่เห็นถูไหม กับพวกเรากันอีกแล้วนะคะพี่แอนค่ะอุ้ค่ะลี่โปในวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นชาลเลนจ์กันอีกแล้วค่ะทุกคนก็คือเลียงน้ำให้ถูกต้องนั่นเองนะคะมือนเดิมถ้าใครเรียงถูกก็รับของรางวัลตาข้างหน้านี้ไปเลยจ้าแต่อุ้มเอาแบบพันี่พี่จองพี่จองไม่ได้จองหนูจะจองของพี่ของหนูีย่งแย่งเอาออกนะเดี๋ยวแย่งกันเดี๋ยววันนี้เรามีแขกรับเชิญมาเล่นด้วยหลายคนเลยนะคะมาเร็วมาเร็ว ยังป้าก็มีป้าแล้วก็มีย่าแล้วก็มีคุณยายด้วยนะจ๊ะไม่ได้ยังบ้างหนูหนูไม่เห็นไป็นกานิ้ป้าจองไป็นานิ่ป้าจงเนี่ยกานี่ป้าจงอ่ะเดี๋ยวเรียงเรียงเียงห่หลังหลังหนลังหนูอายุร้อยสนูต้องไม่ขึ้นก่อน อ่ะอุมี่ก่อนเลยอ่ะมัตรงนี้ก่อนแล้วหนูอันเดียวอันเดียวหัวเดียวเอาเป็นอันเร็วยังไม่ยังไงถูกไหมถูกเบนพันเลย ต่อเลยนะนี่ไ <c oughs> อ้รันไม่ยอมผิดโอเคเอาลงกันไปกันตายแล้วตายแล้วตายแล้วไปต่อหลังก็าดาจริงจะหินตายแล้วผมบุณท้าก่อจะได้ <c oughs> ตายผิด <c oughs> เอาลงเอาลง <c oughs> โอยไม่ได้เลย,ยแป้งแป้งแป้งไม่ต่อหลังงานไมาต่อหลงั <c oughs> ง,ลงละ่ะ <c oughs> เล่นเยี่ยบปะ ีิเล wow, yeah, like ่นเรื่อยๆมนเยอะกนว่ไม่โดนเป้งือเยอะกนล้ทำไมดูงเดียอย่างเงี้ย คนเดียวเลยแล้วกันนะพี่พี่ไม่ทาแป้งมาอุ้งขาให้ยืนในยอุ้งขายาไม่ได้ไม่รับแป้งเหรอไม่ได้ทาแป้งแต่เละแล้วไปไม่ได้เลยจ้ะยี่สิบบาทก็ไม่ได้ย่สิบบาทไม่ได้ยินแต่เฮ้ย เอ้เเอาล้เอาลยเอาลเอาลยเอาลยเอาลงเอาลยเอเยเอาลงอาเลยเอาเลยเอาลยเอเลี้อยงอานลยเอาเลยยเอายอเยเยออเล้อลเอาเเอออยเาเลอเาเลยเ

ได้ยี่สิบได้ยี่สบเดี๋ยวหนูได้เป็นแม่พีสองอันนั่นแหละถูกีไยอยได้ยีิบบาทได้ยี่สิบเลย้ย โอเคจบเกมแล้วเกมแล้วเลย้สนุกมากเลยหนพห้าสิบค่าได้สองพอนห้าสิบเป็นอยาได้ยี่สิบบาทเองไดยี่สิบบาทโอเคเกมแรกเราก็จบลงไปแล้วนะคะพี่แอนก็คือได้แค่ยี่สิบบาทนั่นเองค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มใหม่แล้วก็เล่นเกมที่สองกันเลยค่ะอ้ายี่สิบบาทพี่แอนเราไป โอเคค่ะทุกคนเกมที่สองนะคะเดี๋ยวเราจะมีบทลงโทษด้วยนั่นก็คือแป้งนั่นเองจา้าคราวนี้คงจะไม่โชคดีเหมือนเดิมแล้วนะคะ <st ubs> คุณอุ้ม <c oughs> ีแ่วอุ้มขอมาเดิมเลียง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 แถวอุมขอบาเดิมเลเลยอุ้มขอมาเดิมเลยคนแรกเดี๋ยว, <มา S 1> วเรี๋ยงเลียงแถ <มา S 1> วกันเ,เ,เลยนะคะ โอเคเต็มพร้อมแล้วใช่ไหมอุ้มมี่ก่อนคนแรกนะคะที่จะโดนแปะถูกไหมตื่นเต้นตื่นเต้นเราต้องให้ยาทำไงลูกอ่าให้ยาทำเป็นไงเป็นไงเป็นไงเต็มเลยนะอย่าอ้อ ผิดไปกันในหน่ยอนมากเลยอ่ะเอาเปียบเอาดูนะต่อไมไตู่วันดี่ไหยใั้ไมคุงละ ไปวเอาไปลยเอาปาไปต่อไปตาพี่เอาาหนักเลยนะตาี่

ยี่สิบบาทรับไปเลยค่ะอุมอุ้มาอยู่ตรงนี้รับหลังไรอยู่ปรดาอยู่หลังอุ้มต่อไปตาพี่แบร้อยพี่ิษเราอยู่หลังปลาเด็กอเปียกดิดเด็กได้แค่เด็กก็อยู่หลังไม้ตเลย หายเยอะๆหน่อยกาตเลยเยอะๆหน่อยกรม่ตูเนริดอ๊ยโเี๋ยวเออน้ำเขียวลงน้ำเขียวผิดเออน้งอุมบ่ผิด

คนนะเอเอ,อ,เอะ,ะจะมูกด้วยมันต้องมีจมูกโอยนใจหนูมากเลยะ่ะผิดอันนี้ก็ผิดอันนี้ก็ผิดไปเลไปต้า มตาแล้วก้อร้ไม่องไม่ได้ไม่ได้ต้องอยู่ตรงนั้น๋อเออเขาตอพี่ดิตอพีดพีดพีให้ปาราตาให้ปาราให้ชวย ลังเดี๋ยวต่อกันเดี๋ยวมันหลงถูกเหรอนีจะเป็นิบนยังไงนะไรอบนี้มาแล้วยากจังเลยเนาะัดกจะชิ่งเงินพีนดีไหมเพี่นอนีเบ่งพันนะโอ้โหเวลาป่แรงยเมื่อกี้ขนข้าตาหอเรยองโอ้โหเวลาแรงนตา้องเตรียมสีขาวนะ

ยังไงหนูหลุนเลยเนี่ยมันฉี่เลยปากแดงนะเขาขอ่อนเขตัดมาแล้วขออนด้ ือน้อยแล้วเหลือน้อยแล้วใหนแบงค์ปะาชูแล้ว้าวเอาอลิเวียนอุลิเียสักวันมันต้องเป็นของเรา <c oughs> บอกแล้วจะไม่นวงดีอีกต่อไปนี่คนให้อยูทงหมดเลยนะหจะดหนจะดหนูประดาถูกันสุดท้ายแล้วยี่สิบแล้ไปอยู่ด้วยกันนะพระดาน้องาได้ยตสิ่งมันกัได้หนึ่งพันหน่งร้ โอเคค่ะ okay ทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ <c oughs> พี่แอนกับน้าอุ้มแล้วก็ทุกๆคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ <c oughs> สวัสดีค่ะ <c oughs> มีแต่คนสวยๆอ่ะวันนี้